แม่นว่า นอตายกระเท้าท้องแปดมาเห็นเบาเกี่ยวมากระซ้ำพ่อนอหากมากผู้มันแพ่งกะย้อนเท่าปากแดงทองพูนนี่ตัวนี่ตัวละเขาลือไปทั่วขอนแก่นอุดรหอดนั่นลาหอดน้องบัวลำผู้ไก่ไก่ทั้งน้องไข่กันใดเขาตาเขาลือจนคนนับกะเด้อแม่นคนถือสิ่งแซมหมากอ่อนไปลำบอนอำเภอค้อนตาลพวกเจ้างานตัดท่าเจ้าภาพดุดให้หมากซ้ำหาบกับผู้เป็นเกียนเด้อใครเด้อโดดเที่ยววกเที่ยวเวียนไปลำไหลเถื่อ ไหลเถื่อเขาจนว่าเบื่อขี่ขานเก็บผู้มาลำดูแต่ว่าลำเอาหมากบ่จ้างบ่ดาเป็นเงินเป็นทองแต่หากเราจ่องห้องขอไปไหลเถื่อจ้างสิบเถื่อให้หมากสิบแดงกับคุณแดงแถมให้เป็นติดพ่อปันได้ แม่นว่า นอตายกระเท้าท้องแปดมาเห็นเบาเกี่ยวมากระซ้ำพ่อนอหากมากผู้มันแพ่งกะย้อนเท่าปากแดงทองพูนนี่ตัวนี่ตัวละเขาลือไปทั่วขอนแก่นอุดรหอดนั่นลาหอดน้องบัวลำผู้ไก่ไก่ทั้งน้องไข่กันใดเขาตาเขาลือจนคนนับกะเด้อแม่นคนถือสิ่งแซมหมากอ่อนไปลำบอนอำเภอค้อนตาลพวกเจ้างานตัดท่าเจ้าภาพดุดให้หมากซ้ำหาบกับผู้เป็นเกียนเด้อใครเด้อโดดเที่ยววกเที่ยวเวียนไปลำไหลเถื่อ ไหลเถื่อเขาจนว่าเบื่อขี่ขานเก็บผู้มาลำดูแต่ว่าลำเอาหมากบ่จ้างบ่ดาเป็นเงินเป็นทองแต่หากเราจ่องห้องขอไปไหลเถื่อจ้างสิบเถื่อให้หมากสิบแดงกับคุณแดงแถมให้เป็นติดพ่อปันได้ แม่นว่า นอตายกระเท้าท้องแปดมาเห็นเบาเกี่ยวมากระซ้ำพ่อนอหากมากผู้มันแพ่งกะย้อนเท่าปากแดงทองพูนนี่ตัวนี่ตัวละเขาลือไปทั่วขอนแก่นอุดรหอดนั่นลาหอดน้องบัวลำผู้ไก่ไก่ทั้งน้องไข่กันใดเขาตาเขาลือจนคนนับกะเด้อแม่นคนถือสิ่งแซมหมากอ่อนไปลำบอนอำเภอค้อนตาลพวกเจ้างานตัดท่าเจ้าภาพดุดให้หมากซ้ำหาบกับผู้เป็นเกียนเด้อใครเด้อโดดเที่ยววกเที่ยวเวียนไปลำไหลเถื่อ ไหลเถื่อเขาจนว่าเบื่อขี่ขานเก็บผู้มาลำดูแต่ว่าลำเอาหมากบ่จ้างบ่ดาเป็นเงินเป็นทองแต่หากเราจ่องห้องขอไปไหลเถื่อจ้างสิบเถื่อให้หมากสิบแดงกับคุณแดงแถมให้เป็นติดพ่อปันได้ แม่นว่า นอตายกะเท้าท้องแปดมาเห็นเบาเกี่ยวมากะซ้ำพ่อนอหากมากผู้มันแพ่งกะย้อนเท่าปากแดงทองพูนนี่ตัวนี่ตัวละเขาลือไปทั่วขอนแก่นอุดรหอดนั่นลาหอดน้องบัวลำผู้ไก่ไก่ทั้งน้องไข่กันใดเขาซาเขาลือจนคนนับกะเด้อแม่นคนถือสิ่งแซมมากอ่อนไปลำบอนอำเภอค้อนตาลพวกเจ้างานตัดท่าเจ้าภาพดุดให้มากซ้ำหาบกับผู้เป็นเกียนเด้อใครเด้อโดดเที่ยววกเที่ยวเวียนไปลำไหลเถื่อ ไหลเถื่อเขาจนว่าเบื่อขี่ขานเก็บผู้มาลำดูแต่ว่าลำเอาหมากบ่จ้างบ่ดาเป็นเงินเป็นทองแต่หากเล่าจ่องห้องขอไปไหลเถื่อจ้างสิบเถื่อให้หมากสิบแทงกับขุนแดงแถมให้เป็นติบพ่อปันได้